สวัสดีครับกลับมาพบกับ SinGG กันอีกครั้งนะในเกม Seven Days to Die นะครับ Day ที่ สามสิบเก้า ของเราตอนนี้ก็ได้เวลาตีห้าครึ่งแล้วนะ เราก็จะไปเร่งทำภารกิจสุดท้ายของเมืองนี้นะ ด้วยอ่ามินิไบค์สกูตเตอร์กระหลงปง ที่มีความเร็วทัดเทียมกับจักรยานปั่นสปรินต์นะแหมยังไม่ทันได้เข้าเลยได้ทองเหลืองมาห้าร้อยแล้ว แจ๋วจริง <coughs> เอาละเฮ้ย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 ไอ้นี่มันโหด ไอ้นี่มันโหดนะฮะ ถอยได้ถอยก่อน อ้าว อีป้อม ทำไมไม่ยิงไว้ป้อม เอากระสุนหมด หมดได้ไงวะ โอ้ยยังไม่ทันได้เข้าเลย กะว่าเดี๋ยวจะทุบตรงนี้แล้วก็เอาบล็อกวางไงโอ้โหดจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยมันมันเยอะจังวะ โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย ไม่มีนะ แน่นะ โอเค ป่ะ เราก็เข้าไปด้านในกันเถอะ รีโหลดกันไหม อึ๊บ คิดว่าหมดแล้วนะ เกะกะเว้ย โอ้ ตอนนี้เราใส่ชุดเกราะเกราะเหล็กอันนี้อยู่ป่าวะ เอ้า ทำไมเกราะเกราะหนังอ่ะ โอ้ย เราคิดว่าเราคราฟมาผิดอันซะแล้ว <laughs> มันต้องเป็นเกราะนี้ ดันไปใส่เกราะหนังก็ว่าอยู่ ขาผิดอันนะฮะ โอ้โถเอ้ย ก็ว่าทำไมมันแปลกๆวะ stamina มันหมดไวเกิน ทั้งๆที่ up skill ไอ้นี่มาแล้วไง โอเค ไม่มีแล้วนะ ปิดก่อน ไอ้ สีชมพูเหรอ ใส่เข้าไป ไป <laughs> มีซอมบี้เดินมาหน้าบ้านเราครับ อันนี้มีเยอะนะ แล้วถ้าเราใส่ มันใส่ได้กี่ช่องล่ะ จะอันนี้ ปรับแต่งได้แค่สองช่องนะ อะไรที่ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เอาไปเก็บที่รถก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางอีก ยาวนาน ไป เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชุดเกราะครบเซตแล้ว ถึงแม้มันจะเป็นเลเวลสาม เดี๋ยวเราค่อยกลับไป craft อันเลเวลห้าใหม่ โอ้ ป่าเอ้ย นี่คือถุงมือที่เรา craft มาเอง อันนี้ถุงมือเก็บมานะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมถุงมือเก็บมามันบวกอีก ศูนย์จุดหนึ่ง วะ มันดีกว่าของเราได้ไงวะ เฮ้ย มันดีกว่าของเราได้ยังไงอ่ะ เออ อะไร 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 โอเค เอาว่า ในที่สุดเราก็สร้างแมงกะไซได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างรถมอเตอร์ไซคันใหม่ของเรา แล้วก็เราจะได้เลิกยุอุ๊ย เลิกยุ่งวุ่นวายกับ อ่า เจ้ามินิไบค์สุดกากสักทีเฮ้ย มีประตูนี้ด้วยว่ะ อุ๊ย อุ๊ย นั่นอะไร กระเป๋า ฮู้ถอนหายใจแรง ไปเว้ย อุ๊ยแล้วเราจะล่วงไหมอ่ะ เดี๋ยวเราล่วงไปห้องอื่นนี่งานหยาบเลยนะเนี่ย โอ้ย อึ๊บ โอเค เคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค ผ่าน โอ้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  เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบๆนะฮะ นู่น เห็นไหม นู่นน่ะเต็มเลย เต็มเลย โอ้ย ไอ้เวรนี่ก็ อื้อหือ เหยียบแล้วก็กระดกกระเดกอยู่นั่นแหละ โอ้โห ดูความโหดของภารกิจสิครับ ใครวิ่ง ใครวิ่ง วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไมมึงอะ วิ่งมาทำไมมึงอะ เอาล่ะ อึ๊บ โอ้ ดูมัน ไอเราขนาดสร้างสูงแล้วนะ มันก็ยังทำลายได้ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเคฮะ ตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะ น่าจะไม่เหลือแล้วนะ โอเค บ้าเอ้ย ทำไมมันได้แต่หัวกุ้นวะเนี่ย ดูเดได้แต่กระสุนจุดสี่สี่ว่ะ โอ้ย โอ้ย มันมาอีกแล้ว หมดแล้วนะ จุดสีแดงหมดแล้ว ดนตรีหยุดได้แล้ว เอาล่ะเราก็ต้องเล่น safe safe อย่างนี้แล้วนะ ภารกิจแม่งโหดจริง ยิงธรรมดามันไม่ยอมด้วยมันไม่ยอมตื่นให้ด้วยต้องยิงให้โดน มันถึงจะตื่นนะฮะ อุ้ยอุ้ยกระตุก โอ้โอ้ เต็มเลยเอ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยมันมาแล้ว โอเค ไหนวะ ฮะ เย็ด เคลียร์ จริงดิ เคลียร์ภารกิจแล้วครับ โอ้ยไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อสายตาจริงๆ มองหน้ามึงอะ ว่าเราจะเคลียร์ภารกิจได้อย่าง รวดเร็วขนาดนี้ โอ้มีเลเวลห้าว่ะ อาจจะสร้างได้แล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้สร้างนะ ก็แค่อาจจะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสร้างได้หรือยัง ไม่ได้ดูเลยนะฮะ เพราะมันไม่ได้ใช้ โอ้เพียบเลย มีของเพียบเลยแฮะ อันนี้ย่อยครับ ไอ้นี่มีหลายอันแล้วย่อยฮะ สโคปคูณสี่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 สโคปคูณสี่ รู้สึกว่าผมจะมีคูณแปดนะ คูณสี่นี่ไม่มีนะ หรือเปล่าวะ หรือจำผิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เอ้ย อ่ะ ไอ้ต่อย เอาละ ถึงคิวสุดท้ายแล้ว ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วนะ เหลือคิวสุดท้ายคือตู้เซฟ ตู้เซฟอันใหญ่ โอ้โห โอ้ย เอาละ เราเก็บของทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ฟาร์มของในรถอีกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไป กลับบ้านกันนะ ไปส่งภารกิจกันดีกว่า เฮ้ย ลืม ยังไม่ได้เอาป้อมปืนเลเวลหนึ่งไปเลย มาฮ่า มาแล้วครับ เอาติดติด หวัดดีลุง
I don't care what folks say about you in the wasteland. You're almost...
โอ้โห
Could you be any louder? You trying to wake the dead?
ลุง ปืนยิงตะปูลุงให้มาสามรอบสี่รอบแล้วนะลุง เอาอย่างอื่นมั่งอะลุง มันไม่ได้ใช้มันเลย หมดนี้ก็มีแล้วอะ ระเบิดก็ไม่ใช้ อันนี้แหละ เอ้ย อ่า มีภารกิจ
Time to do some
ในเมืองนี้อีกทีนึงนะฮะ
chores. Let's just stand here.
โอเค
We've got a deal.
เท่านี้เราก็ กลับบ้านไปเก็บของกันดีกว่า พรุ่งนี้เราก็จะได้ทำภารกิจอีกหนึ่งอันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาอะไหล่ในการคราฟป้อมปืนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย